จะบอกว่ากล้วยทอดที่นี่ทิ้งไว้จนเย็นก็ยังกรอบแล้วก็อร่อยมากวันหนึ่งร้อยกว่าโลนะคะ และขายหมดทุกวันด้วยแบบถ้าสังเกตดูดีๆ คือขึ้นจากกระทะวางกระจาดแป๊บเดียวหมด
จะพาเพื่อนๆมาดูร้านในตำนานที่ขายมากว่า สามสิบ ปี ชื่อร้านกล้วยทอดเจ้สาค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายหมดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นจากกระทะเลยนะคะ แล้วก็คิวที่ร้านยาวมากๆเลย มันจะอร่อยแล้วก็เด็ดขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ เป็นร้านกล้วยทอดเจ้สา ใครคือเจ้สาเอ่ย
นี่จ้ะ
ขายมานานหรือยังคะ
โอ้โหสามสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ในร้านเนี่ยขายอะไรบ้างคะ
กล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ไข่นกทอด แต่ว่ามันกับเผือกไม่ค่อยมี
อะไรที่ขายดีมากๆเลย
กล้วยทอด
กล้วยทอด
ใช่ มันมาคู่กันน่ะ
เคยนับไหมวันหนึ่งขายได้กี่หวี
โอ้โห ต้องเอาเป็นกระสอบ
ไปกระสอบเลย
ใช่ หลายกระสอบ
วันหนึ่งร้อยกว่าโลนะคะ และขายหมดทุกวันด้วยแบบถ้าสังเกตดูดีๆ คือขึ้นจากกระทะวางกระจาดแป๊บเดียวหมดค่ะ ขายตั้งเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นจ้ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาเยอะช่วงไหนเอ่ย
ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงจะไม่ทันเลย บางทีต้องโทรมาสั่งก่อน เบอร์ มีอยู่สองเบอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า แล้วก็ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า แปด โทรมาก่อน แล้วก็มารับได้
กล้วยนี่ก็คือมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ก็คือเจ้สาก็มาสู่คุณลูก ตอนนี้มีเปิดรับแฟรนไชส์ด้วย
จ้ะ กำลังกำลัง
ตอนตอนนี้อ๋อยังไม่มีสาขาคือตอนนี้มีเจ้าเดียว
จ้ะ
ในในศรีราชาก่อนเนาะก็คือกำลังจะเริ่มเปิดรับแฟรนไชส์อันนี้ถ้าสนใจสามารถติดต่อ
ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า
จะบอกว่ากล้วยทอดที่นี่ทิ้งไว้จนเย็นก็ยังกรอบแล้วก็อร่อยมาก ใครสนใจแฟรนไชส์มาติดต่อได้เลยนะ ที่ร้านหรือโทรมาสอบถามก็ได้ เดี๋ยวเราไปสั่งกล้วยทอดกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปสั่งแล้วก็เดี๋ยวไปลองชิมกันนะคะ
Okay.
วันนี้มาสั่งอะไรเอ่ย
เอ๊ะมาสั่งกล้วยกับไข่นกกระทาครับ
เยอะไหมคะ
เยอะครับร้อยหนึ่งนี่ครับแบ่งสามชุดเลยครับ
อ่ะร้อยหนึ่งกี่คนคะเนี่ย
ร้อยหนึ่งในรถนี่ประมาณสิบคนได้ครับ
อ่ะโอ้สิบคน
ครับ
เยอะมากอร่อยใช่ไหม
ครับ อร่อยมากเลยครับ
อ้าว
นี่มีดาราของบางพระด้วยนะครับจะนะจะสัมภาษณ์ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ
อันนี้สวยสุดของบางพระเขาเป็นนางเขาเป็นนางเขาเป็นนางงาม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อันนี้นางนางงามเก่า
อ่ะ อ่ะโอ้ยขอสัมภาษณ์นางงามหน่อยค่ะ หนูหนูสอบถามสอบถามนิดนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
เขาเขามั่ว
สอบถามนิดนึงว่าเห็นอันนี้มาซื้อกินบ่อยไหมคะ
ว่า บ่อยค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงกับที่อื่น
มันเออพี่ว่าแบบทั้งรสชาติและความกลมกล่อมแต่ร้านนี้เขาเอาแข็งไม่แข็งอะไรเงี้ยบอกตามที่เราชอบได้
อ๋อก็คือสามารถเลือกได้ว่าชอบนิ่มชอบกรอบชอบแข็งเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วย
อ่ารสชาติใช้ได้ค่ะเออค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
นางงามจากบางพระมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เราได้มาแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามากินกันบนรถเนาะ อันนี้ไข่เต่า บางบ้านเขาก็เรียกว่าไข่เต่า บางบ้านเขาก็เรียกว่าไข่นกกระทา สรุปว่ามันเรียกว่าอะไร บ้านใครเรียกแบบไหน อยากรู้เหมือนกัน แต่ที่บ้านแอมเรียกว่าไข่เต่า อันนี้ก็จะเป็นไข่เต่าปกติทั่วไปเนาะ ก็เป็นมันมันสีเหลืองธรรมดา ชิมก่อน อืม นุ่มอร่อยนะ กรอบกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าที่แปลกไข่นกกระทามันม่วง ที่ร้านเขาบอกว่าหายากเหมือนกันนะไอตัวมันม่วงเนี่ย อืมอันเนี้ยหอมมากอะกรอบนอกนุ่มในหนึบหนึบนี่น่าลูกค้าสั่งเยอะมากเลยไม่สั่งทีเป็นร้อยเลยนะ ที่ยืนกันแบบยืนมุงคือคนรอไข่เต่านะ เยอะมาก ไปอันนี้ก็คือกล้วยทอด จริงๆที่ร้านก็จะมีทั้งกล้วยทอดมันทอดนะ แต่ว่ามันทอดอะไม่ทัน คนก็มาออเดอร์เยอะมากเลย ตอนนี้ก็คือได้แค่แต่กล้วยมา นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือขึ้นจากเตาร้อนๆนะ แล้วเราก็ทิ้งไว้พักพักใหญ่ๆแล้วแหละก่อนจะได้กิน เดี๋ยวเราลองมากินกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเนาะ หืม นี่ขนาดทิ้งไว้ในถุงตั้งนานเนี่ย คือแป้งเขายังกรอบเลยอะแล้วตัวแป้งเขา รสชาติดีอะเขาเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะ อันนี้คือแบบเป็นสูตรลับ มีไอ้นี่ด้วยเขาใส่ ถั่วลิสง คือกล้วยเขามีหลายแบบนะ เขาบอกว่าอยากกินที่เป็นกรอบแข็งก็ได้ หรือจะเป็นนุ่มๆก็ได้ เพราะว่ามีคนที่สูงอายุไม่ชอบกินแข็งๆ ก็จะสั่งเป็นแบบนิ่มๆก็ได้นะ เมื่อกี้อย่างที่ถามไปนะคะว่าขายกล้วยได้วันหนึ่งอ่ะเป็นร้อยโลอ่ะคือเยอะมากๆเลยนะ วันหนึ่งร้อยโลขายหมดแสดงว่าของเขาต้องเด็ดแล้วก็อร่อยจริงๆ จริงๆอยากแนะนำนะกล้วยทอดร้านเจ้สาเนี่ย พิกัดของร้านกล้วยทอดเจ้สาเนี่ยนะคะ จะอยู่หลังโรบินสันศรีราชาเนาะยังไงเดี๋ยวแอมจะแปะพิกัดร้านไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ จบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yes I Am ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจ Yes I Am เอฟ ซี ฝากไปกดให้ด้วยนะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันเนี่ยยังไงฝากติดตามด้วยวันนี้แอมขอตัวไปกินกล้วยทอดแล้วก็ไข่เต่าก่อนนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย